ก็คือการคัดเลือกพันธุ์ให้กับเกษตรกร จาก ยี่สิบสี่ พันธุ์ที่เราบอกนะคะ เราก็คัดเลือกพันธุ์ได้ทั้งหมด ห้าพัน นะคะ ห้าพัน ที่เป็นพันธุ์ดีนะคะ ทำไมต้องเป็น ห้าพัน นี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาศึกษาลักษณะประจำพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของผลลักษณะของรูปร่างผล หลังจากนั้นก็มาศึกษากระทั่งเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะคะ การใส่ปุ๋ยนะคะ เรามาศึกษาหมดรวมถึงการแปรรูปเป็นน้ำมันนะคะ ขอบอกไว้ก่อนเนาะ อะโวคาโดนะคะ ถ้าเรานะคะ เอามาขายเนาะจากอะโวคาโดราคา สามสิบห้าบาท ห้าสิบบาทของเรา จะอาจากอะโวคาโด ยี่สิบ กิโลกรัม เอามาทำเป็นน้ำมันนะคะ จะได้น้ำมัน ห้าร้อย กรัม ห้าร้อย นะคะ มันจะสมมุติว่า หนึ่ง มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ลิตรเนี่ย สามารถขายได้ ลิตร หนึ่ง ลิตรเนี่ย ห้าพัน บาทนะคะ อ่า สรุปง่ายๆ คืออะโวคาโด สี่สิบ กิโล สามารถสกัดน้ำมันได้ หนึ่ง ลิตร จากกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทนะคะ กลายเป็นน้ำมันแบบนี้ หนึ่ง ลิตร ห้าพัน บาทได้เลย เป็นการเพิ่มมูลค่านะคะ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์พึ่งมาสอนว่า หลังจากที่เราได้น้ำมันเนี่ย เอาไปทำเป็นสบู่นะคะ เพิ่มมูลค่าจากใส่น้ำมันนะคะ ไม่เท่าไหร่เอง แต่สบู่เราสามารถขายได้ในราคาก้อนละ หนึ่งร้อย บาท ใส่น้ำมันแค่ ห้ามิลลิลิตร ได้สบู่ หนึ่งร้อย บาท วันนี้เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าเราไม่เอาไม่ขายผลผลิตพวกไอ้อะโวคาโดที่มันเหลือๆเนี่ย เราเอามาทำอะไรได้บ้าง แล้วเอามาเพิ่มมูลค่าเพิ่มทำเป็นสบู่ได้แล้วขายได้ในราคาเนี้ยสุดยอดมากๆนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าไปด้วยเนาะ รวมถึงวันนี้จะมีสอนเรื่องของทำน้ำอะโวคาโดอีกนะคะ
อืม
เอาอะโวคาโดหนึ่งผลนะหนึ่งผลนะคะ ประมาณ สามร้อย กรัม หนึ่งผล เอามาทำน้ำอะโวคาโดได้เก้าขวด
ให้ไอ้นี่ไอ้นี่ มันลุกมาให้เอา
ได้เก้าขวด ขายได้ขวดละห้าสิบบาท อะโวคาโดหนึ่งผลขายได้เก้า เก้าห้าสี่สิบห้า เป็นสี่ร้อยห้าสิบบาท แค่ลูกเดียวนะคะ แค่ลูกเดียว ทำให้ได้ในมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบบาทได้ยังไงนะคะ เราไม่ต้องไปขายเป็นกิโลแล้วเนาะ สามโลละห้าสิบนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านน่าสนใจบ้างวันนี้ วันนี้ครั้งแรกคิดว่าจะไม่มีแม่บ้านมาเนาะ แต่เห็นแล้วว่ามีแม่บ้านมานะคะ เราจะมาเพิ่มมูลค่าให้เนาะ อ่ะ โอเค องค์ความรู้ทั้งหมดวันนี้นะคะ สุดท้ายมาลงที่การแปรรูปนะคะ เดี๋ยวจะสอน อ่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ หนึ่ง เราจะต้องรู้ละว่าพันธุ์อะโวคาโดคือพันธุ์ไหนที่เป็นพันธุ์การค้านะคะ สอง การปลูกดูแลรักษาเราจะทำยังไง สาม เราจะแปรรูปยังไงนะคะ นี่คือสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ในวันนี้นะคะ อ่ะ อันแรกเรื่องพันธุ์อะโวคาโด นะคะ
ไม่ใช่สัน
โอ้ที่มันเป็นภาษาอังกฤษพันธุ์แรกคือพันธุ์ปีเตอร์สัน
ไม่ใช่สัน ไม่ใช่สัน
นะคะ
Kemana? Aku lah aku bala.
อ่าปีเตอร์สัน
เรียกไม่ไม่ใช่สัน
จริงๆอะต้องการจะเอาปีเตอร์สันมาโชว์แต่มันเก็บมันสุกเกินไปละ สุกเกินเพราะว่าเก็บเกี่ยวมาตั้งแต่วันพุธที่แล้วนะคะ ปีเตอร์สันนะคะปีเตอร์สันลูกจะออกกลมๆแบบนี้ นะคะลูกกลมๆนะคะ ลูกกลมๆผิวจะเกลี้ยง นะสังเกตใครใครมีปีเตอร์สันที่บ้านพันแรกนะคะปีเตอร์สัน จะผิวเกลี้ยงเป็นเงาปีเตอร์สันเวลาทานผลสุกจะเป็นสีนี้นะคะสีออก สีเขียวอ่อนๆไม่ใช่สีเขียวแบบนี้นะแบบนี้คือ สุกเกินไป นะคะตรงนี้คือสุกเกินไปสีที่เหมาะสมก็คือสีนี้นะคะ ปีเตอร์สัน คนชอบมากๆนะคะเพราะว่ารสชาติถ้าอร่อยที่สุดนะคะถ้าอร่อยเท่ากับห้าปีเตอร์สันจะได้คะแนนอยู่ที่ สี่จุดห้า คะแนน นะคะ สี่จุดห้า คะแนนข้อดีของปีเตอร์สันคืออะไร นี่ปีเตอร์สันจะเก็บเกี่ยวช่วงนี้ เนี่ยช่วงกรกฎาเนี่ยนะคะมิถุนากรกฎานี้ดังนั้นเป็นพันธุ์ที่ออกไวนะคะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าอะโวคาโดจะออกดอกช่วงประมาณมกรากุมภาพร้อมๆกัน นะคะสังเกตไหมอ่าอาจจะมีธันวามาด้วยธันวามกรากุมภาจะออกพร้อมกันเลยนะคะพอออกพร้อมกันแต่เก็บเกี่ยวไม่เหมือนกันนะถ้าจะเก็บเกี่ยวเร็วที่สุดคือพันธุ์ปีเตอร์สัน ข้อดีคือออกดกดกมากๆพันธุ์นี้ดกมากและที่สำคัญคนไทยชอบ เพราะว่ามันจะหนึบๆและติดหวานเล็กน้อย มันมีมันเป็นพันธุ์เดียวที่อะโวคาโดติดหวานดังนั้นนะคะใช่ไหมลองชิมเลยใช่ไหมมันติดหวานเพราะจริงๆมันเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ของเขาแหละแต่ถ้าเราเลือกพันธุ์นี้นะคะหนึ่งพันละ ปีเตอร์สันมันจะเก็บเกี่ยวได้ช่วงนี้เรามีอะโวคาโดขายในช่วงนี้แหละ นะคะจะไปสู้กับ เอ ศูนย์ สาม สี่ ใครเคยเห็นไหม เอ ศูนย์ สาม สี่ ยาวๆยาวๆเห็นไหมที่ว่าอะโวคาโดช่วงนี้ เอ ศูนย์ สาม สี่ เยอะมาก เป็นอะโวคาโดที่มาจากประเทศเวียดนามนะคะ มีปลูกในไทยไม่เยอะ นะคะเป็นเวียดนามเนี่ยเอาอะโวคาโดมาขายนะคะแต่ถ้าเอาพันธุ์นี้ไปให้คนไทยกินคนไทยเลือกพันธุ์นี้ แต่ยังปลูกไม่เยอะเท่าเวียดนามเพราะเวียดนามเข้ามาทีเป็นตันๆหลายสิบตันนะคะ อ่าพันธุ์ เอ ศูนย์ สาม สี่ วันนี้ก็มีต้นมาให้ดูเหมือนกัน นะคะต้นก็มีให้ดูลักษณะ เอ ศูนย์ สาม สี่ คือเหมือนกับอะไรนะ อ่า แตงกวาเนาะแตงกวายาวๆข้อเสียของพันธุ์นี้นะคะข้อเสียของพันธุ์ เอ ศูนย์ สาม สี่ คือ ตรงขั้วนะคะตรงขั้วจะเน่าก่อนตรงก้น สังเกตถ้าเราไปซื้อมากินนะคะ ตรงขั้วมันจะเน่าเละเลย แต่ก้นยังไม่สุก นะคะ ดังนั้นในเวียดนามก็เลยใช้วิธีแก้อย่างหนึ่งก็คือเอาเอทิลีน คำว่าเอทิลีนก็คือยาชนิดหนึ่งป้ายตรงขั้ว เหมือนกับป้ายตรงตรงทุเรียนเนี่ย
เอาแล้วใครกินเอศูนย์สี่สมหน้าแล้วทีนี้
ป้ายตรงขั้ว มันจะทำให้สุกพร้อมกันนะคะ แต่รสชาติไม่อร่อย ถ้าไปป้ายเอทิลีนรสชาติจะไม่อร่อย นะคะ ดังนั้น ถ้าเราจะหลีกทาง เอ ศูนย์ สาม สี่ ที่เข้ามาเต็มไปหมด แต่เปลี่ยนมาใช้พันธุ์นี้ปีเตอร์สัน
หนูต้องทำอยู่แล้ว
เป็นปีเตอร์สันแก่นมะกรูด อ่า นะคะ
ไม่ใช่นั่นได้
คนก็จะรู้แล้วปีเตอร์สัน เพราะว่าตอนนี้คนเริ่มสนใจปีเตอร์สันเริ่มกินแล้วนะคะ ขนาด
ด้วย
ที่เขายังบอกว่า
เดี๋ยว
อ่า ปีเตอร์สันอร่อยเพราะมี
แต่
รสชาติหวานเล็กน้อยนะคะ พันธุ์ที่ผลกลมใหญ่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม บาง บางลูกครึ่งกิโลก็มี นะคะ ผิวขรุขระเล็กน้อย
ไม่ใช่
นะคะ รสชาติเหมือนกับ
ที่
พันธุ์ปีเตอร์สันเลยให้คะแนนก็คือ สี่จุดห้า แต่ผลใหญ่กว่า
ถึงได้ค่ะ
ออกดกมากแล้วก็ทนโรคมาก นะคะ อันนี้นะคะ บูเจ็ดเลยเป็นทางเลือกอีกอันนึงเนาะ ต่างกันตรงที่เก็บเกี่ยวดังนั้น เราปลูกปีเตอร์สัน เราจะเก็บเกี่ยวอะโวคาโดได้กรกฎาเอ้ย กรกฎานะ ปลูกบูเจ็ดจะเก็บเกี่ยวได้เดือนตุลา ดังนั้นการเลือกพันธุ์เราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้สองช่วง ขายอะโวคาโดได้สองช่วงแล้ว นะคะ บูเจ็ดแล้วนะ อีกอันนึงคือ บัคคาเนีย บัคคาเนียนะคะ
นี่มันชื่อฟ้าเอลอย
บูเจ็ด
เดี๋ยว
บูเจ็ดกับบัคคาเนีย
ชื่อเหมือนอ่ะก็เหมือน
บัคคาเนียจะออกลูกเป็นลูกทรงไข่
ฮะ ก็ลองถ่ายแล้วเขาอยากจะรู้ค่ะ
ใหญ่ๆเท่ากับบูเจ็ดนี่แหละออกเป็นพวงเลย
ไม่ ภาษาแล้วไม่ทำอะไรก็พยายามภาษาไทยแค่นั้นก็
นะคะ
ทุกอย่างเออ
นี่ชื่อภาษาไทย
ฟังออกใช่ไหม ภาษาไทยนะคะ อ่า
เมื่อโทรศัพท์ผู้นายมาแช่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 เดี๋ยวอะไรเธอ
แล้วก็ลูกก็พอๆกับอ่าบูเจ็ดเลยนะคะ
ผู้นายเหรอชื่อผู้นายเหรอ
ออกช่วงเดือนตุลากันยาตุลาเหมือนกัน นะคะ แล้วแต่นะบัคคาเนียกับบูเจ็ดเราชอบพันธุ์ไหนเราลองไปชิมก่อนก็ได้นะคะ แต่ลูกใหญ่พอๆกันออกเป็นพวงพอๆกัน วันนี้ก็เลยมีพันธุ์บูเจ็ดมาให้พวกเราฝึกเสียบ นะคะ แล้วก็มีพันธุ์บัคคาเนียให้พวกเราฝึกเสียบ นะคะ คนละสองต้น
เป็นมิลลี่ถ่ายเอง
อ่าถ้าได้กลับไปเสียบเก่งก็จะได้สี่ต้น
เมื่อคุยถ่ายล่ะ เมื่อคุยถ่ายล่ะ
ถ้าเสียบไม่ค่อยเก่งก็จะได้แค่ต้นเดียวหรือสองต้นนะคะ ก็แล้วแต่ฝีมือพวกเรานะคะ แต่วันนี้มีแจก แต่ต้องเป็นฝีมือพวกเรานะ
อาจารย์ไม่เสียใจเลยค่ะถ้าเกิดว่าลูกศิษย์เสียบไปแล้วไม่ได้นะเหมือนกับว่า
นี่ไงเราเอาต้นไม้มาปลูกที่แปลงต้นแบบแล้วนะคะ แปลงต้นแบบอาจารย์อยากจะให้เป็นแปลงที่แจกจ่ายพันธุ์ดีให้กับเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เราเรียนการเสียบยอดนะคะ ต่อยอดต่อกิ่งไหม เราก็เอาไปใช้ที่บ้านนะคะ เพราะอย่างแรกคือเพาะต้นตอก่อนนะคะ แล้วก็เอามาเสียบ เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายเรามาเรียนรู้กันเนาะ อ่า
โอ้ย
อีกอันนึงนะคะ
แล้วเออช่องอะไร
พันธุ์พิงเคอร์ตัน
ไม่รู้มันเจ็บ
อ่า พิงเคอร์ตันเป็นลักษณะลูกไม่ใหญ่มาก ได้ข่าวว่าที่นี่ไม่ค่อยชอบลูกเล็กๆเนาะเดี๋ยวเล่าให้ฟังพิงเคอร์ตันลูกอยู่ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย กรัมนะคะ ลักษณะของเขาก็คือผิวจะขรุขระ
ชอบลูกใหญ่ยังออกมาเป็นลูกเล็กแล้วอาจารย์
อ่า <laughs> นี่ไงเราจะมาเรียนรู้กัน ผิวจะขรุขระนะคะ แล้วก็ ลูกจะออกจะมีขั้วตรงนี้นะคะ ยาวๆเป็นหลอดไฟนะคะพิงเคอร์ตันจะเก็บเกี่ยวช่วงพฤศจิกาธันวา นะพฤศจิกาธันวาเห็นไหมสามช่วงแล้วนะพฤศจิกาธันวาคือช่วงอะไรที่เกษตร นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเนาะพฤศจิกาธันวานะคะพิงเคอร์ตันก็สามารถปลูกได้ออกดกด้วยนะคะ และก็พันธุ์สุดท้ายที่ทุกคนบอกว่า ไม่ค่อยอยากปลูก คือพันธุ์แฮส ลูกเล็กๆไหมลูกเล็กๆนะคะผิวขรุขระเวลากินผลก็ต้องเป็นสีดำนะคะพันธุ์แฮสพันธุ์นี้ฟังดีๆนะคือพันธุ์การค้าอันดับหนึ่งของโลก พันธุ์ที่อร่อยที่สุด เมื่อกี้บอกมาคือ สี่จุดห้า หมดพันธุ์นี้คือพันธุ์ที่อร่อยที่สุดและขายได้ผลละ ถ้าตามห้างก็ห้าสิบบาทหกสิบบาทราคาต่อผล นะคะ พันธุ์นี้เวลาที่เราขายอย่าไปขายเท่ากับพันธุ์ธรรมดานะ ต้องขายว่าเป็นพันธุ์แฮสแล้วราคาสูงกว่าปกติ เพราะว่าห้างเนี่ยถ้าคนกรุงเทพมาซื้อเนี่ย เราขายกิโลละเท่าเดิมเนี่ยไม่ได้พันธุ์นี้ต้องขายถ้าขายทั่วไปกิโลละร้อยพันธุ์นี้ต้องขายร้อยห้าสิบต่อกิโล หรือขายลูกละห้าสิบถึงหกสิบเลยนะ
เปียกมั่วเลย
เนี่ยข้อแตกต่าง
นั่งหาข้างหน้าได้เลย
อ่ะ อ่ะลองก่อนอ่ะกำลังทยอยมา ข้างหน้าว่าง นะ ที่สำคัญพันธุ์นี้นะคะพันธุ์นี้
ดูกับเราไป
จะบอกว่ามีข้อจำกัด
ไปไป
นะคะ พื้นที่ราบปลูกพันธุ์นี้ไม่ค่อยดี นะคะต่ำกว่า ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลอ่าเขาเรียกว่าความสูงจากระดับน้ำทะเล วันนี้เช็คที่นี่นะคะความสูงจากระดับน้ำทะเลเก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อยสี่สิบ เมตรนี่คือโอกาสของพวกเรา นะคะที่อื่นปลูกพันธุ์นี้ไม่ได้นะ
แล้วอาจารย์ไม่เอากิ่งนี้มามั่งเหรอเอามา
เอามาเนี่ยเริ่มชอบแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เพราะว่า ทางทางโครงการบอกว่าพวกเราไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบพันธุ์นี้แต่จะมาบอกว่าพันธุ์นี้มันไม่ธรรมดา
หนูชอบหมดทุกอันแหละค่ะถ้าเกิดอาจารย์เอาอะไรมาหนูก็ชอบหมดอะค่ะ
นะคะ ขายถ้าขายได้นะถ้าเราปลูกได้นะพันธุ์นี้พันธุ์แฮส เช็คแล้วล่ะว่าที่นี่ปลูกพันธุ์แฮสได้แล้วก็น่าจะปลูกดีด้วยแค่ดูแลรักษาให้มันลูกใหญ่ขึ้นเท่านั้น พันธุ์แฮสมันได้สูงสุดแค่ประมาณสองร้อยกรัม นะสองร้อยกรัม นะคะแต่สองร้อยกรัมเนี้ยขายได้ลูกละห้าสิบบาท ขายได้ลูกละห้าสิบบาทเลยนะ นะคะ อ่า เนี่ยเป็นพันธุ์แฮสนะคะ อ่า ทีนี้เมื่อกี้เป็นผลนะคะ เป็นพันธุ์ที่เราจะเรียนรู้กันมา ต่อไปเป็นเรื่องของต้นนะคะ บางคนยังคิดว่าต้นอะโวคาโดเป็นไม้เลื้อยอยู่เลยนะคะ ในในในเขตคนกรุงเทพหรือเขตภาคกลางทั้งหลายเขายังไม่รู้ว่าอะโวคาโดเป็นไม้ยืนต้น แต่พวกเราปลูกกันอยู่แล้วเนาะ ลักษณะทรงพุ่มของอะโวคาโดจะแตกต่างกันนะคะ บางพันธุ์จะแผ่ออกไปข้างๆ บางพันธุ์จะชี้ขึ้นไปข้างบน นะคะ ดังนั้นลักษณะลำต้นคือเป็นเหตุผลของอะโวคาโด จะปลูกระยะเท่าไหร่ จะปลูกกว้างปลูกแคบนะคะ เพราะว่าลักษณะทรงต้นไม่เหมือนกันนะคะ อ่า ลักษณะใบ ใบก็จะมีใบใหญ่ ใบออกเป็นเขาเรียกว่าเป็นวงแบบนี้นะคะ เป็นชั้นๆแบบนี้ บางอันก็ใบใหญ่มากนะคะ ลักษณะใบนี่แหละนะคะ เป็นอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้ เราสามารถดูออกได้ว่าอะโวคาโดพันธุ์นั้นเป็นพันธุ์แท้หรือไม่แท้ เหมือนอาจารย์เข้าไปเนี่ย ถ้าเป็นห้าพันการค้าอาจารย์เห็นใบอาจารย์ก็รู้เลยว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะคะ แต่ถ้าให้ไปดูพันธุ์พื้นเมือง อาจารย์จะต้องดูต้นก่อน ถ้าต้นสูงขึ้นไปลำต้นเดี่ยวเดี่ยวสูงสูงรู้เลยว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองเกิดจากการเพาะเมล็ด นะคะ ไปดูที่บ้านเรานะ ถ้าเป็นต้นที่แตกนะคะ แตกตั้งแต่ อ่า ลำต้นนะคะ แบบนี้นะคะ แตกตั้งแต่โคนตัวนี้เป็นพื้นเนาะ แตกตั้งแต่โคนตัวนี้คือต้นที่ต่อกิ่งมานะคะ มันจะแตกตั้งแต่ข้างล่าง ถ้าเป็นต้นที่เพาะเมล็ดจะสูงขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วใช้เวลานานในการออกผลนะคะ มา อ่าเข้าใจแล้วเนาะ
ต้องเอาให้ครบ
ใบต้นต่อไปดอกนะคะ ดอก เนี่ยสำคัญมาก พวกเราต้องจำไว้นะ ดอกของอะโวคาโดนะคะ มีอยู่สองชนิด ค่อยๆฟังไปนะ ดอกมีสองชนิดเขาเรียกว่าชนิดกอกับขอแล้วกัน นะคะ ดอกชนิดกอกับชนิดขอ ดังนั้นชนิดของดอกนะคะ มันมีผลยังไงนะคือ ถ้าเราเอา อะโวคาโดพันธุ์กอ มาปลูกใกล้อะโวคาโดพันธุ์ขอ ดอกชนิดขอ มันจะทำให้อะโวคาโดดกขึ้น นะคะ ถ้าเราเอาอะโวคาโดชนิดกอมาปลูกข้างอะโวคาโดชนิดกอ นะคะ มันจะทำให้อะโวคาโด ออกผลน้อย เดี๋ยวเรามารู้กันว่าแต่ละชนิดกอกับชนิดขอคือพันธุ์อะไรบ้างนะคะ แต่เรามาเรียนรู้เรื่องดอกก่อนนะคะอะโวคาโดมีสองสองชนิดคือหนึ่ง อันแรกคือระยะเขาเรียกว่าระยะตัวเมีย ลองลองไปดูช่วงมกราคมกุมภานะคะ ออกระยะตัวเมีย เราจะเห็นว่า ดอกเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า รังไข่ อันเดียวเลย ยื่นออกมา แล้วจะมีเขาเรียกว่าเกสรตัวผู้ นะคะ นอนอยู่กับกลีบดอก ไม่รู้มองเห็นชัดไหมนะคะ เอาง่ายๆแค่ว่ามีละมียอดรังไข่โผล่ขึ้นมา แล้วก็มีเกสรตัวผู้นอนนะเกสรตัวผู้นอนอยู่ตรงกลีบดอก นั่นเขาเรียกว่าระยะตัวเมีย ค่ะอาจจะลึกหน่อยนะ แต่ว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับพวกเรา ระยะตัวผู้คือไอ้ที่บอกว่าตัวผู้หรือละอองเกสรเนี่ย มันจะ เด้งขึ้นมา ตื่นขึ้นมานะคะ นั่นคือระยะตัวผู้
พูดเด้งอยู่แล้วครับ
อ่า อ่า นี่แหละระยะเวลาจำจำเลย ระยะตัวผู้คือตัวผู้เด้งขึ้นมานะคะ ระยะระยะตัวเมียตัวเมียตัวผู้มันนอนนะคะนะคะ ตัวนี้นะคะจำไว้นะ ระยะตัวผู้ตัวเมียนะคะ อ่าภาพนี้จะชัดเห็นไหมตัวนี้คือตัวผู้นะคะ ตัวผู้มันจะเด้งขึ้นมา อ่าทีนี้ ครั้งแรกอ่าน ชนิดกออ่ะ A คือกอเนาะชนิดกอ ในตอนเช้าของวันที่หนึ่งอ่ะฟังนะตัวนี้อาจจะตอนเช้าของวันที่หนึ่งชนิดกอ ตัวเมียจะบาน นะคะค่อยๆไปเรื่อยๆนะตัวเมียจะบานนะคะ วันที่หนึ่งดอกดอกของมันนะคะ ตัวเมียจะบาน ระยะตัวเมียจะบาน แล้วเขาก็จะหุบในตอนกลางคืน หุบดอกเลยนะจากจากที่บานมันจะหุบดอกนะคะ วันที่สอง ในตอนบ่าย ตัวผู้จะบาน ในดอกเดียวกันนะคะ จะเปลี่ยนระยะจากตัวเมียเป็นตัวผู้ นะคะ นี่เขาเรียกว่าชนิดกอไก่ ชนิดขอไข่คืออะไร อ่ะชนิดขอไข่ ชนิดขอไข่เนี่ย ระยะตัวเมีย จะบานในตอนบ่าย สลับกันเห็นไหม ถ้าเป็นชนิดกอระยะตัวเมียจะบานในตอนเช้า ถ้าเป็นชนิดขอระยะตัวเมียจะบานในตอนบ่าย นะคะ แล้วมันก็จะหุบ นะคะ แล้วก็จะมาบานอีกครั้งเป็นตัวผู้ในตอนเช้า เอานี้อาจจะยังไม่เข้าใจนะ แต่ข้อดีของมันคืออะไร เกสรตัวเมียของชนิดกอ จะผสมกับตัวผู้ของชนิดขอ นะคะ ในตอนเช้า นะคะ แล้วก็เกสอุ้ย
เข้าใจ
โดนอะไรเอ่ย
เข้าใจ
จะเด็ดออกจากตัวผลได้ง่ายนะคะ หลุดง่าย นั่นคือแก่ ถ้าเรา แล้วมันยังไม่ค่อยหลุดง่าย แสดงว่ามันยังแก่ไม่เต็มที่นะคะ หรือเทคนิคการเก็บก็คือมันร่วงอยู่ที่พื้นเราเนี่ยแหละร่วง นะคะ เราเห็นว่ามันร่วงแล้วอ่าแสดงว่าอะโวคาโดนั้นใกล้ใกล้จะเก็บได้ละ เราก็เก็บเอาลูกใหญ่ๆนะคะ ประมาณสัก สิบลูกนะสิบผลเอามา วางไว้บ่มเขาเรียกว่าบ่มไว้เนาะ ถ้า อะโวคาโดออกเหี่ยวๆแบบนี้ นี่ผลเหี่ยว นั่นคืออะโวคาโดไม่แก่นะคะ ถ้าเหี่ยว แล้วยิ่งกินเข้าไปแล้วมีรสชาติขม เคยเห็นอะโวคาโดขมไหม อ่าอะโวคาโดขมคืออะโวคาโดอะโวคาโดอะไร คืออะโวคาโดอ่อน ถ้าขมกินแล้วขมอย่าไปกินเลยเลยนะ เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าสารแทนนิน สารแทนนินมันทำให้เราปวดหัว กินเยอะๆปวดหัวนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพ ดังนั้นกินอะโวคาโดถ้าเราเจอรสชาติขมแสดงว่าเราเก็บเกี่ยวอ่อนยังไม่แก่นะคะ
เหล้ามันขมกินเด้
เออ
ปวดหัวเห็นไหมตื่นมาน่ะปวดหัวน่ะ
อ่าปวดหัวไหมเออ
เออเห็นปะ
กินเยอะๆนะคะ ถ้ารสชาติขมเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพ
สองคนอ่ะ
อ่า
สองคนอ่ะ
อ่าโอเค
บอกของขมอ่ะอย่าไปกินปวดหัว
ทีนี้เล่ามาหมดแล้วเมื่อกี้เป็นคร่าวๆทีนี้เรามาดูเทคนิคการวางแผนการปลูก
พี่โจด้วยของคนหน้าบอกโจมาด้วย
นะคะ ว่าเราจะมีลำดับการ คิดยังไงนะคะ อันแรก เราดูก่อนว่า พื้นที่การปลูกของเราสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ ของเราอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ นะคะ สามารถปลูกอะโวคาโดได้ทั้ง ห้าพัน เลย นะคือ มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ที่สอนไป ปีเตอร์สัน อ่า บูเจ็ต อินเทอร์ตัน แฮท อีกอันนึง
ปักเนี่ย
บัคคาเนีย ห้าพันนี้นะจำได้แล้วเนาะ มีอีกอันนึงคือ เอ ศูนย์ สาม สี่ ที่กำลังเข้ามาเยอะเลยนะคะ แต่ในไทยแนะนำปลูก ห้าพัน นี้นะคะ อันแรกความสูงจากระดับน้ำทะเลพวกเราได้ละ สามารถปลูกพันธุ์แฮสได้ ถ้าไปสอนพื้นที่ที่เป็นที่ที่ราบประมาณ สามร้อย นะคะ ปลูกพันธุ์แฮสไม่ได้นะคะ ดังนั้นพวกเราปลูกพันธุ์แฮสได้แล้วเนาะนะคะ ได้ทั้ง ห้าพัน เลยปลูกได้หมดเลยนะคะ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยว บอกแล้วอะโวคาโดเก็บเกี่ยวได้ สาม ระยะ ระยะที่หนึ่งคือเขาเรียกว่าระยะเก็บเกี่ยวเบาก็คือช่วง มิถุนากรกฎา คือพันธุ์อะไร ถูกต้องปีเตอร์สันเฮ้ย
ต้องมีรางวัลให้นะคะอาจารย์เออใครตอบได้ต้องมีรางวัลให้แรงจูงใจเนี่ย
ต้องมีรางวัลแล้วเนี่ยเออ
โจจะให้สาวๆทุกคนยังโสดอยู่อะ
แต่งงานยังเนี่ยเมื่อกี้แต่งงานยัง
ยังไม่มี
ยังไม่มีเหรอ
ยังไม่มี
โอ้
เอาไปขอสาวไปขอสาว ลิปตัวนี้นะคะเป็นลิปอะโวคาโด
อย่าเสน่ห์เปล่า
นะคะ ทำจากน้ำมันอะโวคาโดมีอะโวคาโดหนึ่งผลอยู่ในลิปนี้นะคะใช้ดีมากผู้ชายก็ใช้ได้นะคะไม่มีสีนะไม่มีสีนะ
โอ้โหคนแรกได้รางวัล เอาตบมือให้หน่อยค่ะ โอ้ จะได้ตั้งใจเรียน
จะได้ตั้งใจเรียน
เป่าขั้วเลยทีนี้
มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ไม่
ไปไม่ได้ได้ร้อยเดียว
อ่า เดี๋ยวใครเก่งๆนี่จะแจกโลชั่นอะโวคาโด
ว่างวันไหนเหรอ
อ่ะต่อไปเดี๋ยวตั้งใจเลยทีนี้ อ่ะระยะเวลาการเก็บเก็บเกี่ยวอันแรกเนาะเป็น
เวลาเอา
แบบเบาเนาะ
จะอยู่จะจงมาดูปากกาเอามาพูด
ช่วงอ่า มิถุนากรกฎานะคะ
เดี๋ยวขอดูก่อนวันวันวันที่เท่าไหร่
อีกอันนึงเขาเรียกว่าระยะการเก็บเกี่ยวกลางคือช่วง
ยี่สิบห้า
กันยาตุลาคือพันอะไรบ้าง
ว่างวันว่างแต่ว่า
อะไรบ้างเอ่ย
ขอดูวัน
กันยาตุลาพันอะไร
ยี่สิบแปด
มีทั้งหมดห้าพันเมื่อกี้ ไม่ได้จดไง
บูทเจ็ด
<laughs> เริ่มมองคน
บูทเจ็ดบูทเจ็ดบัคเนีย
บูธเจ็ดกับบัคคาเนีย
อ่า
นะจำไว้นะเก็บเกี่ยวกลางคือ อ่าบูธเจ็ดกับบัคคาเนียทีนี้ระยะการเก็บเกี่ยวหนักนะคะคือพฤศจิกาธันวาคือพันธุ์อะไรบ้าง
แฮกับ พิง
กับพิงเคอร์ตันนะคะดังนั้นเราปลูกอะโวคาโดห้าพันนี้เราจะสามารถเก็บเกี่ยวอะโวคาโดได้ตั้งแต่เดือน
มาเปียที่ที่ ที่ ไม่เหมือนกัน ไอ้ที่เราประกาศมาจากที่เรามาเปียใต้เสียไอ้บ้องเราจะเอาใช่หรอ
มิถุนายนจนถึงธันวาเลย มิถุนาถึงธันวานะคะดังนั้นเก็บเกี่ยวได้ครึ่งปีเลย
มาเปียมาเปียใต้เสียก็คือจะโดนบันตัวแหละ
นะคะ อ่า
ลาจะรู้จะท้าดูพวกมาลาย้อมาพี่แหละ
ดังนั้นเราจะเลือกปลูกพันธุ์ไหน
โอเค
ก็คือปลูกอ่ะอีกอันนึงคือชนิดของดอก
มีคนเตะ
อ่าชนิดของดอกให้ท่องให้ได้เลยเนี่ยชนิดของดอก
你这个呢，一般我把菜到包菜，三年再看也跟我一老，
ชนิดกอคืออะไร ชนิดกอ
那ว่า
มีใครได้จดไหม
เอาบอชายนะบัวทองเส้นบัวชาเนี่ยมันเจียได้อีกมันเยอะจีแด
ชนิดกอคือพันธุ์ปีเตอร์สัน นะคะพันธุ์แฮส
คนได้จะเราคนรู้แต่เรื่องบอชายก็กูก็เอาชาที่อยู่กูที่ว่าไหวอยู่ที่ทางด้วยทางนี้ได้คือ
แล้วก็พิงเคอร์ตัน อ่าชนิดกอนะ ชนิดขอล่ะคือพันธุ์อะไรบ้าง บูธเจ็ดบัคคาเนีย
ชาอยู่กูน้องก็อยู่กูอยู่กับคนเราเราเท้าอยู่น้องเรื่องเอาชาที่อยู่กูที่เราได้
นะคะจำไว้เนาะ ดังนั้น เวลาปลูกนะคะหลังจากที่เรา
คนได้จะเราคนรู้คนได้จะเราคนรู้
เรารู้ชนิดของดอกแล้วเราก็เลือกพันธุ์ปลูกแล้ว เราก็เวลาปลูกก็ปลูก
คือคนไหนที่ซื้อได้พอที่แหละ
สลับกันเอาชนิดกอปลูกข้างชนิดขอ
รู้ว่าอย่าพูดเราที่ไหน
นะคะอ่า
ในเสียงเรารู้สึก
น้ำหยดนี่ปลูกไม่ได้เลยครับ
น้ำหยด
ครับ
ปลูกได้ค่ะ
เชื่อไหม
น้ำหยดสามารถปลูกได้
พี่ เชื่อไหมอ่ะ
ก็มีที่ร้านที่ไร่ก็มีน้ำหยด
อ่า
น้ำหยดน้ำค้างยังไม่มีเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวระบบน้ำเดี๋ยวจะพูดอีกทีนึงนะคะ ดังนั้นพันธุ์การค้าก็จะมีแฮสปีเตอร์สันบัคคาเนียบูเจ็ตแล้วก็พิงเคอร์ตัน นะจำได้แล้วล่ะเชื่อว่ารู้แล้วนะคะ น้ำมันจะน้อยลงนะคะเราใช้อะโวคาโดที่เรากำลังรับประทานหรืออะโวคาโดที่ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ลูกเล็กๆเกล็ดเล็กๆมีแมลงเจาะเราเอามา
ไม่บอก
ฝานนะคะ
จะได้ไปตี
เราเอามาฝานเป็นแผ่นนะคะ
ปิดเพื่อ
นะคะมาฝานเป็นแผ่นแบบนี้นะคะอะโวคาโดสุกนี่แหละนะคะเอาเมล็ดออกนะคะเอา
แต่ถ้าใกล้ๆ
เอาเนื้อมาฝานเป็นแผ่นนะคะความหนาประมาณ ศูนย์จุดสาม นะคะ ศูนย์จุดสามมิลลิเมตรนะเซนติเมตรนะคะให้มันหนาหน่อยนะคะ
แต่ว่าต้องต้องต้องถ่าย ถ่าย ถ่ายวิดีโอว่าไอ้ระดับเสียง
ฝานเสร็จแล้วเอาไปตากแดด
กี่เซนซิเบล
เอาไปตากแดดนะคะ
ไปแล้วก็ไปทดสอบไอเสียงว่าใครอะ
ตากแดดให้มันแห้งแบบนี้แหละ เน้นนะคะว่าต้องเป็นอะโวคาโดสุกนะอะโวคาโดสุกจะได้น้ำมันสูง นะคะเอาไปตากแดดนะคะ เอาไปตากแดดเสร็จแล้วนะคะจริงๆมันจะมีเครื่องนะคะ มันจะมีเครื่องบีบอัดนะคะเครื่องตัวนี้อาจารย์ไม่ได้เอามานะคะ
มันมีลูกสูบไหม อืม
รอบหน้าสนใจบีบ อะโวคาโดน้ำมันจะออกมานะคะน้ำมันของอะโวคาโดจะออกมาแบบนี้ สีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าจะได้แล้วค่ะปาดให้หน่อยนะคะ บีบออกมาจะเป็นสีเข้มๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ สามารถเอาไปทำเป็นเครื่องสำอางหรือสบู่ก็ได้นะคะ แต่แบบนี้ยังกินไม่ได้นะนะคะ เพราะว่าอ่าแบบนี้ก็จะออกออกประมาณรสชาติจะเปื่อนๆขมๆนะคะ มันก็มีวิธีทำให้อะโวคาโดใสน่ากินแบบนี้นะคะนะคะ ก็คือ เขาจะเอาไปใส่เขาเรียกว่าผงชาโค ไอ้ผงสีดำๆน่ะนะคะ มันจะช่วยดูดเขาเรียกว่าดูด ดูดพวกกลิ่น ดูดพวกสีออกมานะคะ เพื่อให้ได้อะโวคาโดแบบน้ำมันใสๆแบบนี้ แต่จริงมันมีขั้นตอนวิธีการเยอะมากนะคะ แต่ถ้าเป็นครัวเรือนเราจะทำยังไงนะคะ อ่า ครัวเรือนนะคะ เอาอะโวคาโดแบบนี้นะคะ ก็เอาแต่เนื้อทีนี้ตามครัวเรือนแล้วเนาะ เอาแต่เนื้อนะคะ ไปใส่ลงในกระทะก็ได้ แล้วก็ผัดค่อยๆผัด ไฟต้องอ่อนๆนะคะ ให้มันแห้งนะคะ ค่อยๆผัดให้มันแห้ง แห้งเสร็จแล้วเราก็จะได้อะโวคาโดที่มันแห้ง เราเอามาใส่ในผ้าขาวบางนะคะ ผ้าขาวบาง ผ้าขาวบางเสร็จแล้วบีบนะคะ บีบ เราจะได้น้ำมันอะโวคาโดออกมานะคะ สีจะออกสีเขียวๆ เนี่ยก็คือครัวเรือนของเรา ยังไม่มีเครื่องแบบอาจารย์เนาะ ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาอะโวคาโดสุกนะคะ เอาไปคั่วค่อยๆคั่วให้น้ำมันระเหยออกจนแห้งนะคะ บีบด้วยผ้าขาวบางเราจะได้น้ำมัน น้ำมันก็จะออกมาเขียวๆแบบนี้นะคะ เอามาแปรรูปเป็นสบู่แบบที่อาจารย์เพิ่งจะสอนก็ได้นะคะ เพิ่มมูลค่าขึ้นมาก็ได้นะคะ หรือจะเอามาผสมกับลิปบาล์มอย่างที่บอกนะ ตัวนี้นะคะ มีจริงสามจริงๆมีสอนทำลิปด้วยนะคะ มีหลายอย่างแต่วันนี้เลือกมาแค่สองอย่างนะคะ อ่าทำลิปบาล์มนะคะ ใส่น้ำมันอะโวคาโดเข้าไปขายได้ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หรือจะเอามาใส่ในโลชั่นรู้ไหมเนี่ยใส่โลชั่น คุณสมบัติของอะโวคาโดนะคะ ก็คือเวลาทาที่ผิวทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งไม่เหี่ยว หน้าอ่อนเยาว์อ่อนโยน เพราะมีวิตามินอีสูงนะคะ ดังนั้นโลชั่นนี้ทาไปเนี่ยผิวจะเนียนนุ่ม
ไม่ได้ใช้
นะคะอ่าสวยอย่างเงี้ยเออ
สวยเหมือนอาจารย์ฝน
เออเหมือนอาจารย์ฝนเนาะ อาจารย์ฝนไปกินอะโวคาโดนะคะ ก็เอามาใส่แบบนี้ เอามาทาผิวโลชั่น เอามาขายเป็นผลิตภัณฑ์ได้เลย รู้ไหมท่านี้เท่าไหร่นะคะ สามร้อยสี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้ร้อยเก้าสิบบาท จากน้ำมันอะโวคาโดที่เราจะทำกันเองนี่แหละนะคะ อ่า ก็ง่ายๆนะคะ เป็นการเพิ่ม